啊，是这样子的，我们会用“红”这个词呢，去形容一个明星热度非常高。在泰国有没有这种类型的词呢？
อ๋ออ๋อโอเค เข้าใจแล้ว ก็คือถ้าเกิดที่ไทยใช่ไหม ที่ไทยก็จะใช้คำว่าดัง อันนี้ก็คือจะแทนแบบว่าพวกดาราหรือว่าศิลปินที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง รายการ
节目、
นักแสดง
演员。
Welcome to A C U Pay Chinese Room.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในรายการ ACU PAY Chinese Room ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราได้สอนคำศัพท์นะคะ เกี่ยวกับชื่อของซีรีส์จีนนะคะ แล้วก็ละครไทยไปแล้ว ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจำกันได้หรือยัง และในบรรดาเรื่องเหล่านี้เนี่ย เพื่อนๆเคยดูมาแล้วกี่เรื่องคะ
我最近刚刚发现啊，之前我很喜欢的一个泰剧女主，在中国也非常红呢。
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ หนูนื้อจู่คืออะไรอะ แล้วก็คำว่าหงมันไม่ได้หมายความว่าแบบเป็นเกี่ยวกับสีหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้
啊，是这样子的，我们会用“红”这个词呢，去形容一个明星热度非常高。在泰国有没有这种类型的词呢？
อ๋อ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ก็คือถ้าเกิดที่ไทยใช่ไหม ที่ไทยก็จะใช้คำว่าดัง อันนี้ก็คือจะแทนแบบว่าพวกดาราหรือว่าศิลปินที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียง งั้นวันนี้เรามาสอนคำศัพท์เพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับวงการบันเทิงกันดีกว่าไหม
好好，那我们开始吧。
รายการ รายการ
节目，节目，
นักแสดง นักแสดง
演员，演员，
ศิลปิน ศิลปิน
艺人，艺人，
พระเอก พระเอก
男主，男主，
นางเอก นางเอก
女主，女主，
ผู้กำกับ ผู้กำกับ
导演，导演，
พิธีกร พิธีกร
主持人，主持人，
แขกรับเชิญ แขกรับเชิญ
嘉宾，嘉宾，
โปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์
制作人，制作人，
ถ่ายรายการ ถ่ายรายการ
录制，录制。
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคำศัพท์ใน อี พี นี้ เพื่อนๆจำกันได้หรือยังคะ ถ้ายังจำไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆเดี๋ยวก็จะจำได้เองค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากจะเรียนรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลย และก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
拜拜。